สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มากดโชคกอลาไปไข่ครับ ฝักมรกตให้โชคครับ เปิดทางสวรรค์ เปิดทาง ให้โชคให้ลาภแก่สมาชิกทุกท่านนะครับ P' WUT story นะครับ ตัวแรกเป็นเก้าครับ เก้ากับหกตัวเดียวกันนะครับ ขอเปิดโชคเปิดลาภนะครับ สิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน สิบสี่ชั้นบาดาล ขอบารมีท่านปู่ ท่านย่า เจ้าที่เจ้าทาง ขอให้ลูกเปิดทางโชคลาภ เปิดบารมีให้แก่สมาชิกทุกท่านนะครับ ตัวแรกเป็นเก้าครับ เก้า หกตัวเดียวกันนะครับ ตัวที่สองมาแล้วครับมาแล้ว รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่วุฒิ story มาโดยตลอดครับ ขอบคุณสมาชิกต่างแดนนะครับเยอรมัน สวีเดน เกาหลี เพื่อนบ้านของเราครับ ขอให้เฮงขอให้ปังๆขอให้รวยๆนะครับสามตัวตรงๆนะครับ ขอบารมีไอ้ไข่ ตัวที่สองมาแล้วครับ คิดว่าเป็นอะไรครับ สี่ไหมน่าจะเป็นสี่เนาะ วันนี้ขอพึ่งบารมีเปิดโชคเปิดลาภไอ้ไข่ครับ ขอให้สมาชิกได้รับโชครับลาภครับโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตครับเฮงเฮงรวยรวยปังปัง ตัวที่สองมาและเป็นสี่นะครับ ขอบคุณสมาชิกขอบคุณ ทุกๆท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่WUT storyนะครับ ขอให้เฮงขอให้ปังๆขอให้รวยๆนะครับงวดนี้ จะได้ยินเสียงรถวิ่งหน่อยครับเพราะติดถนนใหญ่ครับ ว้ายว้ายเอียงและโอย ตาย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  ว้าย โอ้ล้มเลยครับล้ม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  ล้มครับล้ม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 นะครับ ขอบารมี กวักมรกตครับสิบเก้าใบแล้วก็ยี่สิบเอ็ดใบครับเนี่ย สวยงามมากครับ สิบเก้าใบกับยี่สิบเอ็ดใบครับเฮงเฮงรวยรวยครับ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับ กับสองหนึ่งหนึ่งสอง ตัวที่สามมาแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณ ที่ติดตาม รับชมมาโดยตลอดครับกดไลค์กดแชร์พี่WUT storyนะครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับตามต่อคลิปหน้างวดวันที่หนึ่ง ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ขอให้เฮงๆขอให้ปังๆขอให้รวยๆนะครับเก้าสี่ เก้าสี่อะไรครับเก้าสี่เก้า เก้าสี่ศูนย์ เก้าสี่ศูนย์นะครับ โอ้หอน คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับขอบคุณและสวัสดีนะครับ ดูธูปได้ครับ ดูธูปเป็นตัวอะไรครับเนี่ยเป็นศูนย์ไหม